ละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันไม่กล้าไปคลี่ เพราะกลัวผี แล้วก็คลี่แตกใส่ที่นอนจุดๆๆจะเป็นอย่างไรแล้ว ไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย โอ้โห น่ากินมากเลยอะ ดูสิ เฮ้ย เดี๋ยวต้อง ไป หาอะไรกินดีกว่า เอ๊ะแต่ว่า นี่ไงเจอแล้ว นี่ได้มาแล้ว เอ๊ะแต่ว่าเดี๋ยว ใส่จานนี่วางลงไป เอ๊ะทำไมแซลมอนดองน้ำปลา ทำไมหน้าตาไม่เหมือนของเขาล่ะเนี่ย ไม่เหมือนของเขาที่กินเลยอ่ะ กินได้เหมือนกัน รสชาติก็แบบ แปลกๆแฮะ เอ๊ะแต่ว่าก็อร่อย อร่อยอร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวรีบกินดีกว่า เสร็จแล้วก็ เข้าไปในห้องเพื่อที่จะเล่นเกม ดูสิ texture ก็แบบ แซลมอน เพราะว่าฉันกินแซลมอน กินเสร็จแล้วเราก็ไปปิดม่าน โอเค วันนี้เราต้องนอนคนเดียวด้วยสิพ่อแม่ก็ไม่อยู่บ้าน น่ากลัวน่ากลัว เฮ้ย เดี๋ยวเข้าไป เอ๊ะ ปิดผ้าม่านในห้องนอนด้วย เฮ้ย ฉันหลับกลัวผี เฮ้ย เล่นเกมดีกว่า เอ๊ะ อะไรล่ะเนี่ย เล่าเรื่องเล่าสยอง ช่อง เจกิ่งเล่าเรื่องผี โอ้ my god ผียืนหันหน้าเข้ากำแพง อะไรล่ะเนี่ย เอ๊ะคุ้นๆนะ แต่ว่าก็ช่างมันเถอะ เฮ้ย น่ากลัว เดี๋ยวรีบเล่นเกมดีกว่า ตึบตึบตึบ พรุ่งนี้ฉันก็มีเรียนซะด้วยสิ นอนดึกไม่ได้ เอ๊ะงั้นก็ เดี๋ยวเราก็หาอะไรดูดีกว่า เพราะว่า ขี้เกียจเล่นแล้ว เล่นทีไรก็แพ้ตลอดเลยอะ โอเค เอ๊ะ อะไรล่ะเนี่ย เรื่องผี เฮ้ย น่ากลัว ไม่ดูแล้ว เดี๋ยวรีบนอนดีกว่า เริ่มง่วงแล้วล่ะสิณเวลาตี 3ขอฟิวขอฟิวเฮ้ยปวดท้องจังเลยล่ะเนี่ย ปวดท้องเข้าห้องน้ำฉันต้องการเข้าห้องน้ำเฮ้ยนี่มันกี่โมงแล้วล่ะเนี่ยเอ๊ะแต่ว่าฉันเหมือนได้ยินเสียงอะไรเอ๊ะเสียงอะไรล่ะเนี่ยเฮ้ยไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำเลยอะเฮ้ยเอ๊ะเสียงนี่กางเกงฉันเปียกๆนี่ไว้ตายแล้วนี่ฉันคลี่แตกใส่ที่นอนเหรอเนี่ยทำไงดีล่ะเนี่ยนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ยตี 3เฮ้ยทำยังไงดีผีก็กลัวอะไรล่ะเนี่ยฉันจะเอาออกหรือฉันต้องทนนอนพื้นจนถึงเช้าผีก็กลัวเฮ้ยไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำก็ไม่กล้าเพราะว่ากลัวผีแล้วง่วงก็ง่วงทำยังไงดีล่ะเนี่ยแซลมอนดองน้ำปลาเป็นพิษก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะไปก่อนค่ะเพื่อนๆไปก่อนค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ